สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาตั้งกระทู้ชวนเพื่อนๆคุยเนาะอ่าคุยเรื่องของเนาะเรียกว่านวนิยายวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะอันนี้เพื่อนๆเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับในเรื่องที่ว่า ผมตั้งสมมุติฐานนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ใดบ้างนะเกิดเหตุการณ์ใดบ้างเนาะที่จะทำให้มนุษย์โลกของเราเนี่ยหรือว่าฮิวฮิวเหม็นเออ human เนี่ย human เนี่ย จะสูญพันธุ์ไปจากโลกได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่จะทำให้มนุษย์โลกเราอะสูญพันธุ์จากโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เท่าที่ผมคิดออก เท่าที่ผมคิดออกออกหน้าตอนนี้นะครับ ประการแรกอ่าประเด็นแรกนั่นก็คือลูกอุกกาบาตขนาดเท่าอะไรนะขนาดเท่าทวีปออสเตรเลียเนาะเอ่อทวีปออสเตรเลียเลยนะเออทวีปออสเตรเลีย ลูกขนาดมหึมาเลยนะครับชนโลกเข้าอย่างจังอะไรเงี้ยที่ว่าเหตุการณ์เนี้ยยังไงก็ทำใจเลยไปเลยนะครับเพราะว่า ต่อต่อให้เอานิวเคลียร์ในโลกเนี้ยประเคนใส่นะครับยิงใส่ทางด้านลูกอุกกาบาตเนี่ยเท่าทวีป ออสเตรเลียนะครับผม ก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันระเบิดเป็นจุณหรือว่าเปลี่ยนวิถีทางเนาะเปลี่ยนวิถีทางของดาวหางได้ทันหรือว่าแทบจะไม่เปลี่ยนวิถีทาง ของการโคจรเข้ามาชนโลก ได้แม้แต่น้อยเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คือถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะขนาดของ ของของลูกอุกกาบาตที่บอกว่าเทียบเท่าทวีปออสเตรเลียมันใหญ่ขนาดไหนคือทวีปออสเตรเลียมันจะพื้นที่จะประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านตารางเมตร เจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านตารางเมตรอ่ะคือใหญ่มากอ่ะโอ้คิดว่าไม่น่าจะ ต้านทานไว้อยู่เออนั่นก็คือทำใจทั้งโลกเลยอันนั้นผมคิดว่า ตุ้มเดียวนะแตกสลายแน่นอนอ่ะเออนะฮะแตกสลายแน่นอนเอ้ยเอประเด็นที่สองครับอ่าเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่สองอ่าที่ที่อาจจะทำให้แบบว่า มนุษย์โลกเราสูญพันธุ์นั่นก็คือมนุษย์ด้วยกันเองทำทำกันเองก็คือทำสงครามนิวเคลียร์ นิวเคลียร์เลยถ้าเกิดแบบว่าชาติมหาอำนาจต่างๆที่สะสมนิวเคลียร์ประเคนลูกนิวเคลียร์ยิงใส่กันแลกกันอะ หมดหน้าตักเลยนะ เอ่อ นอกจากที่จะโดนรัศมีเขาเรียกว่ารัศมีการทำลายล้างของระเบิดนิวเคลียร์ที่ตายแบบว่าจำนวนมากๆในครั้งเดียวแล้วอะ อ่าหลังจากนั้นผมคิดว่านะ คนที่รอดอะถึงแม้ว่าคนที่รอดมานะรอดมาได้นะครับ จะโดนเขาเรียกว่าจะโดนเด้งที่สองเออจะโดนเด้งที่สอง นั่นก็คือ อ่าเรื่องของ อ่าเศษซากของ สารเคมีเศษซากของสารสิ่งที่หลงเหลือจากการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์นั่นก็คือสารกัมมันตภาพรังสีนั่นเองที่จะ กระจายกระจายปกคลุมไปทั่วโลกเออ อันนี้สันนิษฐานนะสมมุติฐานนะถ้าบุ้ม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  ถ้าทั่วโลกอะไรเงี้ยนะครับไอ้นิวเคลียร์ระเบิดทั่วโลกเนี่ยหลังจากนั้นอ่ะก็ถึงแม้ว่าคนที่จะรอดเอ่อรอดมาก็ตามเนี่ยก็จะทำให้พวกสิ่งมีชีวิตอ่ะ โดนพวกสารกัมมันตภาพ รังสีไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะทุกทุกสรรพสิ่งเลยนะก็จะโดนไปด้วยมนุษย์ฮิวแมนก็ค่อยๆพิการพิกลพิการแล้วก็ตายลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า ค่อยๆสูญพันธุ์อันนี้อันนี้อันนี้อีกประเด็นหนึ่งประเด็นคือเหตุการณ์ เรื่องของสงครามนิวเคลียร์เนาะแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะทำให้มนุษย์โลกสูญพันธุ์นั่นคือประเด็นที่สามนั่นคือไวรัสการแพร่ระบาดของไวรัสเอาแบบไวรัสที่มันรุนแรงสุดๆอะแบบว่าไม่มีทางรักษาได้ทันอะไรเงี้ยลุกลามไวตายภายในสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยไวไวรัสที่แบบว่าขั้นรุนแรงที่แบบว่าสามารถที่จะ ลอยผ่านอากาศแล้วติดได้ติดสิ่งของติดสิ่งมีชีวิตพาหะ นำโรคได้ทุกสิ่งอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็ติดแบบเฉียบพลันอะแบบติด <coughs> ติดต่อได้ทั้งคนทั้งสัตว์แล้วก็ใช้เวลาลุกลามในการไม่เกินอ่ะไม่เกินสามวันอะไรเงี้ยทำให้ตายอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่สามารถที่จะผลิตวัคซีนได้ทันอันนี้ผม ผมคิดว่านะถ้าเป็นไวรัสอาจจะทำให้สูญพันธุ์ได้มันมันเหมือน <coughs> อาณาจักร S <coughs> ถ้าจำไม่ผิดนะผมดูประวัติศาสตร์อาณาจักร เอส แท็ก สูญพันธุ์ก็เพราะไวรัส คนอาณาจักร เอส แท็ก ของของเม็กซิโกอะที่ที่เขามีมีอาณาจักร S คือ ตอนนั้นเหมือน เอ่อ ยุคเป็นยุคล่าอาณานิคมอะที่เอ่อที่ชาติสเปนเนาะชาติสเปนชาติสเปนบุกเข้าไปบุกไปที่อ่าเขาเรียกว่าไปไปล่าอาณานิคมแล้วก็ไปที่อาณาจักรของ เอส แท็ก เอส แท็ก ตอนนั้นอะ ก็คือเอาไว้เขาเรียกว่าเอาไข้หวัดไข้หวัดสเปนมาด้วยแล้วก็ทำให้ไม่มียารักษาเนี่ยก็ทำให้คน เอส แท็ก เสียชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสูญพันธุ์อะสูญพันธุ์เพราะไวรัสอะเออผมผมเคยอ่านเจอนะว่าไวรัสไอ้ไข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 ้หวัดสเปนตอนนั้นนะมันยังแบบว่า มันยังไม่มีทางรักษาไงเออนะครับแล้วก็คน เอส แท็ก พาหะก็คือคนสเปนมันเอามา มันเอามาติดคน เอส แท็ก อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้อาณาจักร ของ ของ เอส แท็ก สูญพันธุ์ไปเลยนะครับด้วยไวเอ่อด้วยไข้หวัดสเปนนั่นเองอ่ะประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะเออนะครับ ถ้าไม่มีวัคซีนรักษาทันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับเอ่อ เท่าที่ผมนึกออกก็ประมาณนี้เพื่อนๆมี มีมุมมองอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นกระทู้เชิงนวนิยายวิทยาศาสตร์เนาะแล้วก็ ตั้งมาเป็นสมมติฐานยสตนนะครับย้ำความเห็นส่วนตัวนะครับผมเป็นเชิงชวนคุยมากกว่าชวนชวนเพื่อนๆคุยมากกว่ามุมมองแต่เฮ้ยถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนั้นจะมีวิธีแก้อะไรยังไงหรือว่ามันจะทำยังไงได้บ้างหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างที่อาจจะทำให้มนุษย์โลกฮิวแมนฮิวเหม็นเนี่ยเราสูญพันธุ์ได้นั่นเองครับเพื่อนๆครับอืม